สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีนะคะวันนี้ ภาษาไทยทักษะภาษาค่ะเตรียมหนังสือนะคะ คลิปนี้ครูไปขึ้นบทที่สิบเอ็ดเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนะไปอ่านเพิ่มเติมความหมายกันก่อนนะคะโดยคุณครูมาลีค่ะโรงเรียนสุขใจวิทยาของเรา ไปค่ะ เปิดหน้าร้อยสามสิบสี่ เปิดยังคะเตรียมยัง มา บทที่สิบเอ็ดส่งข่าวเล่าเรื่อง ก่อนที่จะเข้าบทมาดูข้างหน้า รูปภาพหน้า หน้าหน้าปกหน้าปกของเขาก่อน ว่าเขาเรียนอะไรเนาะ บทนี้ชี้ให้เห็น มารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้านส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามการใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู เขาบอกว่าบทนี้บทที่สิบเอ็ดนี้ เขาพูดถึงมารยาทเด่นในการรับประทานอาหาร นะคะ การมีมารยาทแบบไหนมันบ่งบอกถึงภูมิหลังทางบ้านของเขาของคนคนนั้นนะแล้วมีมารยาทในการรับประทานอาหาร ดีขนาดไหนนะ ส่วนหลักภาษาจะเรียนเรียนเรื่องสรรพนาม นะแล้วก็การเขียนจดหมายลาครู นะคะบทนี้ อ่ะเราไป อ่าน อ่า อ่านเพิ่มเติมความหมายก่อน ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะเรารู้คำศัพท์ก่อน คำศัพท์บอกว่า อันนี้อ่านว่ากาละเทศะ กาละเทศะเขียนอย่างนี้นะคะแต่คำอ่านเขียนอย่างนี้กาละเทศะ แปลว่าเวลาและสถานที่ความควรไม่ควร นะเป็นกาลเทศะ ขึ้นแท่นแปลว่าศัพท์ทาง กีฬาเขาหมายถึงชัยชนะขึ้นแท่นเนาะขึ้นแท่นรับที่หนึ่งที่สองอะไรประมาณนี้ขโมงขโมงพุ่งออกมาพร้อมกันมากๆเช่นควันขโมง ค็อกเทลเป็นงานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ ไม่นั่งโต๊ะกินอาหารมีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่างจัดไว้ให้บริการตนเอง นะค็อกเทลนะเป็นการ เลี้ยงแบบ ไม่มีเก้าอี้นั่งโต๊ะจีนอ่ะโต๊ะจีนเลี้ยงแบบกินอาหารแบบจีน เป็นโต๊ะกลมๆสิบถึงสิบสองคนที่นั่งนะมีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารให้ตามโต๊ะจนครบ ตามรายการอาหารที่เจ้าภาพกำหนดขึ้นนะอันนี้เป็นโต๊ะจีน โต๊ะจีนแบบนี้ โทรศัพท์มือถือหมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่บริกรก็คือ บริกรก็คือผู้ให้บริการแก่ลูกค้าหวนคือหวนหวนกลับเช่นคำผวน คำที่หวนกลับนั่นเองไปต่อ อ่าหน้าร้อยสี่สิบสี่ พิธีรีตองเป็นงานพิธีตามธรรมเนียมประเพณี อันนี้อะไรล่ะ เอ่อแยมแยมเป็นอาหารที่มีรสหวานทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้นมักใช้ทาขนมปังเนยก็ไขมันหรือน้ำมันที่ทำมาจากน้ำนมสัตว์มีทั้งเหลวแล้วก็แข็งนะ สังวรหมายถึงระมัดระวังให้มากเสิร์ฟไปเพื่อยกอาหาร หรือเครื่องดื่มมาบริการ อาหารแบบบุฟเฟ่ก็คืออาหารแบบเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเองในงานเลี้ยงหรือสถานที่ที่จำหน่ายอาหารบางอย่างนะคะนี่เรียกบุฟเฟ่ แซ่กึนแช่ขึน แช่กึนก็เป็นชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่งใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรสบดหรือโขลกจนเหนียวแล้วก็ห่อด้วยฟองเต้าหู้เป็นท่อนๆกลมๆยาวๆนึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้นทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้มอันนี้ อ่านประโยคนะคะ พบชอบกินขนมปังทาเนยและแยม ที่ร้านอาหารจะมีบริกรคอยดูแลลูกค้า ฉันยังไม่เคยไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่ไหนเลย เธอแต่งตัวไปทำบุญได้เหมาะสมกับกาลเทศะอันนี้เขาเอาคำ คำเข้มๆมาให้มีคนจุดไฟเผาหญ้าข้างถนนจนควันโขมงทำให้รถชนกันเพราะมองไม่เห็นทางในคำเข้มๆพวกนี้เป็นคำศัพท์พวกนี้เขามาลองใช้กับประโยคนะคะ จะได้ใจความดัง ที่ เขายกตัวอย่างมานะ ไปต่อ อืม ครูย้อนคำนามก่อน นะคำนามบทที่สิบเรายังทำ คำนั้นไม่เสร็จ <laughs> ทำแบบฝึกหัดไม่จบนะคะ ครูก็เลยขอย้อนก่อน คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืชสิ่งของสถานที่ที่เรียนไปแล้วนะ วันนี้มาทำแบบฝึกหัดย้อนกลับไปก่อนให้มันจบ แบบฝึกหัดบทที่สิบเขาเยอะจังนะก่อนที่จะขึ้นบทที่สิบเอ็ดขอย้อนครูขออนุญาตย้อนกลับมาทำแบบฝึกหัด บทที่สิบก่อนไปเปิดหน้าที่ร้อยเจ็ด ให้นักเรียนดูภาพปริศนาแล้วหาคำตอบหาให้ไม่ใช่หาคำนามขอโทษเขียนในกรอบตามหมวดหมู่ นะ อาสัตว์ นักเรียนดูสัตว์ครูเห็นยีราฟครูเขียนเลยยีราฟเป็นคำนามนะคะพวกนี้ ครูเห็นอะไรอีก กระต่ายอยู่ไหนนี่อ่ะต่อไป กระรอก นี่ค่ะ ต่อไปเต่า นี่ค่ะ ไปไก่นี่ค่ะต่อไป นาฬิกาเป็นสิ่งของมั่ง สิ่งของครูเห็นนาฬิกา อยู่ไหนเนี่ยนาฬิกา นี่ ต่อไปโทรศัพท์ นี่ค่ะ ต่อไปใบบรรทัดอยู่นี่ค่ะ โทรทัศน์นี่ค่ะ และแว่นตาอยู่นี่เองนะเอาไปต่อพืชล่ะ พืชก็เห็นดอกไม้ตัวนี้ใหญ่มากผักกาดนี่ค่ะมะเขือ นี่ค่ะ แล้วก็มะม่วงนี่ค่ะ เอาไปต่อมีอะไรอีกกันบ้านนะร้อยแปด อะไรเอ่ยให้นักเรียน อ่านเป็นคำทายแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็แต่งประโยคนะ อะไรเอ่ยชื่อแรกของเหม็นชื่อหลังของแข็ง ยอดแกงกินดี ชื่อแรก ของเหม็น ขี้ไง เหล็กไงแข็งใช่ไหม อ่ะขี้เหล็กไม่มีหยิบมาใส่ตรงนี้ขี้เหล็กใส่ให้ครบตามขีดเขานะคะ แล้วก็แต่งประโยคปึ๊บแม่ฉันทำแกงขี้เหล็กโอเคแต่งอย่างอื่นก็ได้ค่ะไม่ต้องตามครู นะครูยกตัวอย่างให้ฟัง อะไรเคย เป็นรถที่ร้อนที่สุดและร้อนตลอดไปเอารถอะไรรถไฟนั่นเองนี่หยิบไปใส่ดีๆนะคะแต่งประโยคไปแล้วก็อะไรเอ่ยต้นเท่าปลายก้อยพญานั่งห้าร้อยก็ไม่หัก ต้นพริกนั่นเอง แต่งประโยคไป อะไรเอ่ยบ้านหนึ่ง ตรงข้ามกับบ้านในไอ้บ้านนอกตรงข้ามกับบ้านใน <laughs> ก็ก็อะไรเอ่ย บ้านนอกนั่นเองบ้านหนึ่งตรงข้ามกับบ้านไหนเออ ก็ก็เป็นบ้านนอกนะ เราแต่งประโยคไปอ่ะอะไรเอ่ยตัวอยู่ในนาหน้าอยู่ในน้ำข้าวเหนียวหน้ากุ้งค่ะนี่ก็แต่งประโยคไปนะคะไปต่อกันบ้านมีอีกไหม จัดให้จบนะคะให้จบบทที่สิบ หาคำนามที่นักเรียนรู้จักและค้นคว้าเพิ่มเติมจำนวนห้าคำ อ่ะครูยกตัวอย่างให้ชื่อคนเจ้าฟุก อ่าเจ้าฟุกเอ่ยนะโมเอ่ย อะไรอีกคะกัจจังเอ่ยเชอเอมเอ่ยนักเรียนก็ใส่ไปห้าคำเนาะจังหวัดสมุทรปราการเมืองเลยเมืองตราดเพชรบุรีอะไรใส่ไปชื่อโรงเรียนสุขใจวิทยาโรงเรียนอะไรล่ะ คอ นักเรียนคิด มาช่วยกันใส่นะคะห้าคำอ่ะต่อไปชื่อดอกไม้ ดอกมะลิจำปาจำปี อะไรก็ว่าไปกุหลาบห้าคำสัตว์ ยีราฟหมูหมาหมีอะไรก็ว่าไปนะคะพวกนี้เป็นคำนามค่ะเป็นคำนามห้าคำค่ะ ไปต่อช่องทางส่งงานครูแล้ว ไอ ดี ไลน์ S สี่ ห้า หก Z G N S Z อ่าบอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ คิว อาร์ code ตัวนี้เลยค่ะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย